สวัสดีครับมาพบกับช่องเต้ PT B13 เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็ขอมาต่อจากเมื่อวานนะครับก็สนุกดีนะก็เลยลองมาเล่นดูนะตอนนี้เต้ก็เวล47แล้วนะครับน้องๆก็เล่นเมื่อคืนนะครับแล้วก็คือเหมือนอันเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนเว็บอะเหมือนว่าเราจะยิงได้เท่าไหร่อะคือแบบถามว่ามันก็ยากพอสมควรนะเพราะว่านะตอนเนี้ยเต้เวล40เท่าไหร่นะเต้เวล47ใช่ไหมแล้วตอนนี้เต้อยู่ที่เว็บ45น้องๆเอาจริงเล่นเกือบ2ชั่วโมงเลยนะ ไม่ถึงมั้ง น่าจะประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบ2ชั่วโมงได้ครับเพราะว่า พอดีมันมี quest อะให้เราอยู่ถึง40เว็บอย่างเงี้ยแล้วก็ผ่านเนอะแล้วพอดีอะจังหวะที่แบบ เวลาอาวุธปืนนะครับ ที่เรา drop มาแล้วพอดีมันซ้ำกันเต้เลยขายทิ้งเต้ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปเก็บในแบบเหมือนกับว่าถ้าเราเข้าไปเก็บในครบเซตมันแล้วเราจะได้ stat เพิ่มไงเต้ก็ไม่รู้นะเต้ก็ขายทิ้งหมดเลยแล้วตอนนี้เต้ใช้ M4 ดิใช่ไหม ปืน M16 อะ M4 คือแบบพูดง่ายๆว่าดันขายไปแล้วมันเป็นปืนทองน้องคือเราต้องมาตามล่าต้องมาตามหามัน ให้เพราะว่ามันเลยต้องกลับมาด่านเล็กๆเนี่ยครับเพื่อจะเอาปืนให้มันครบเนาะเต้ก็พลาดเลยเนาะตอนแรก drop มา 4-5 กระบอกเลยขายทิ้งหมดเลยก็เลยต้องมาเล่นเว็บอันนี้ครับแต่ไหนก็มาทำ quest ด้วยเลยประมาณนี้นะแล้วพอดีอ่ะแบบโอ้โหแต่มาดูมันตบดิหนักนะเพราะว่านะตอนเนี้ยถ้าในเว็บเนี้ยมัน46ใช่ไหมแล้วดู monster ตอนนี้เวล67นะครับน้องๆเห็นไหม เวล67นะ คือซึ่งห่างจากพี่เต้20เวลแล้วตอนเนี้ยไอ้ monster ที่พี่เต้เจอซึ่งแบบ ถ้าโดนตบก็คือเรียบร้อยอะถ้าเจอมันเกี่ยวว่าคงเรียบร้อยอะครับน้องประมาณนี้นะ เนี่ยดูอันนี้มีบอสน่าจะออกทุกๆ3เว็บมั้งครับประมาณนี้นะแล้วก็ถามว่ายากไปไหมก็ไม่ได้ยากครับแต่ว่าคือแต่ถ้าแรกๆอะถือว่ายากนะเวล20อะไรแบบนี้เพราะว่าอันเนี้ยมันคือเวล20ที่20บวกเข้านะครับที่เต้มาลงอันนี้ก็คือเหมือนกับเต้จะมาเอาไอ้ปืนเนี่ยที่เต้ถืออยู่เนี่ย M4 ทองเนี่ยเพื่อไปให้มันได้ stack ไงก็คือเอาไปเก็บในเหมือน แคตตาล็อกเขาประมาณนี้เรียกแคตตาล็อกดีกว่าคือไปสะสมเขาถ้าครบเซตก็จะได้ประมาณนี้ครับจะได้ stat เพิ่มตัวเอาตัวเก่งขึ้นประมาณนี้แหละแล้วดูโอ้ยตบ ดูเลือดลดดิ <laughs> ต้องกระโดดหนีนะ dash หนีก่อนนะครับแล้วก็ยิงถ้าได้ยิงหัวตอนเนี้ย121แล้วเห็นไหมถ้าได้โดนยิงหัวนะแต่ว่าถ้ายิงตรงตัวก็จะประมาณกระสุนเนี่ยประมาณ70กว่าอันนี้ก็ยิงหัวอย่างเดียวเลยแรงขวาครับ โอ้ยวิ่งเราก็อืดอืด อันนี้ wave 47เองนะ
47 เองนะ
อันนี้ก็เป็น wave 50ครับน้องๆ ซึ่งแบบ คือมันวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะ ในส่วนตัวเต้ว่าเต้คิดว่ามันวิ่งเร็วขึ้นนะ ตอนแรกมันจะไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนี้นะครับ เห็นป่ะ เห็นป่ะ มันไล่เราทันนะ เวลาเราถอยหลังยิงนะครับ แต่ด้วยความที่ปริมาณของซอมบี้มันเยอะไง มันก็เลยเหมือนไอตัวหลังๆก็วิ่งเต็มที่ แต่ไอตัวโดนยิงมันแบบมีสะดุดบ้างอะไรบ้าง อ้าว เต้หรือว่าตายหมดแล้ว โถยังมาเหลือตบอีกนะ เวฟ50โอ้ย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 ต้องแดนหนีก่อน ไอ้น้องๆเห็นไอ้ตัวม่วงๆไหมนะ ไอ้ตัวนั้นนะตัวขาวโหดเลยนะ คือเขาเรียกว่าอะไร มันวิ่งไวแล้วมันกระโดดใส่เราเลยนะ ต้องจัดการมันก่อน ไหนๆเห็นป่ะ มันพุ่งใส่ พอพุ่งใส่เสร็จมันเหมือนตัวเราจะแบบวิ่งไม่ออกอะครับ แล้วก็โดนเกี่ยวเรียบร้อยแน่นอน เอาแค่ว่า damage คนละ30นะ 10ตัวก็300อะ เลือดเต็มอยู่แค่300ยังไงก็ตาย แล้วกดเลือดไม่ทันด้วยสิตอนมันเกี่ยวอะ เพราะว่ามือเราจะต้องกดวิ่งอยู่แล้วเลือดเราอยู่ตรงมือเราพอดีเห็นไหมครับ เจอบอส51นะ ยิง โอ้โห มันหนังหนามากเลยนะ ยิงแทบไม่เข้าเลยนะตอนนี้นะครับ เอา ยิง ไม่ต้องสนใจไอ้คนข้างๆแล้ว ไอ้ซอมบี้ข้างๆ เอาบอสมันก่อน ถ้าบอสตายพวกมันก็ตายครับน้องๆ โอเค อ้าว ยังจะมาโดนอีกเว้ย โอ้โห เลือดงามไส้แล้วเต้ เอ้า อยู่ในวงอีกเรียบร้อยเลย ปะโถเอ้ย อะไรครับเนี่ย และอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็จบแล้วนะครับน้องๆ ก็คือเล่นต่อไม่ได้นะ จบที่เวฟ51นะครับ เขาไม่รู้มันจบที่เวฟเท่าไหร่นะ แต่มันบอกไม่มีที่สุดไง โอเค เรามาดูนะครับว่าไอ้แคตตาล็อกมันอยู่ตรงไหนนะน้องๆ ตอนนี้ได้อัพก่อน รับ quest ก่อน ได้เพชรนะ ตอนนี้ได้มีเพชรก็เป็นพันกว่าแล้วเก็บไว้ก่อนครับ ไว้อัพฉุกเฉินก่อนนะ มา stat อะมันจะอัพได้เยอะนะน้องๆ อย่างเวลเราอัพอย่างเงี้ย เราก็อัพในตัวได้ แต่ว่าไอ้ที่ว่ามันจะเป็นเหมือน Biolab อะ Biolab ได้จะเป็นเน้น EXP Level กับเงินมากกว่านะครับ ไอ้ damage เนี่ยเราก็บวกปืนบวกอะไรได้ประมาณนี้ แล้วก็นี่แหละ ไอ้ตัวที่มีปัญหาก็คือตรงนี้แหละ เห็นไหม เนี่ยตรงนี้แหละ ประมาณนี้ นี่เห็นป่ะ M4 ที่เต้ใส่ไปแล้ว ก็จะได้ stat เพิ่มมาแล้วนะครับ ส่วนไอ้แหวนน่ะเต้ได้ครบแล้ว แต่ว่ามันจะต้องไปอีก map หนึ่งเนาะ แหวนน่ะได้ทั้งแถวบนแถวล่างละ ก็จะได้ stat เพิ่มมาแล้วทางขวามือนะครับ ส่วน Biolab นะเต้ก็จะอัพ มีอัพอยู่แค่ ส่วนหลักๆเลยก็คือจะเป็น EXP นะครับ EXP กับ เงินประมาณนี้ อันนี้เราก็มาดูนะเนี่ย อันนี้ได้เหลืออีก 8 อันกับเงิน 30,000 นะครับ ก็จะได้หน้ากากสีแดง แต่ไม่รู้ว่าอันนี้คือมันมี drop หรือเปล่าหรือว่าอะไรนะ หรือว่ามันเป็นของ rare item มา craft ได้ว่ายังไงเดี๋ยวต้องมา craft แน่นอนครับ อย่างน้อยก็อีก 8 ถ้าลง 8 รอบเต้ก็จะได้แล้วแน่นอน เนี่ย ถ้าลงไอ้ด่านเนี่ย 8 รอบอ่ะ อีก 8 รอบเต้ได้หมวกแล้วแน่นอน นี่นะ Broken Highway เนี่ยนะ ไปเดี๋ยวไปดูครับ ได้แน่นอนจริงๆนะ เข้าเกม Zombie Hunter นะครับ เวลาเข้าก็จะหมุนหมุน ไม่รู้หมุนทำไมนะ มันจะหมุนเองนะครับ ไปลุยกัน เพื่อไม่ทำการเสียเวลานะครับ ก็อันนี้ก็จะมาถึงห้องบอสแล้วนะ มีเวลาอยู่ประมาณ 4 นาทีนะครับน้องๆ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วถ้ากำจัดบอสจริงๆแล้ว 1 นาทีขวาก็ได้นะ ถ้าเราแบบกระสุน แต่ว่ากระสุนเต้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ปืนเต้ความแรงอะไร stack ตัวเต้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ก็ยังพอฆ่าได้นะครับ แต่แค่ว่าตัวเต้บางเฉยๆไง เต้ยังไม่ค่อยอัพเลือดเท่าไหร่ครับ เลือดก็จะตกอยู่ประมาณ 300 กว่า และชุดเราก็ยังไม่ได้อัพเนาะ เปลืองเงินเนาะ นี่บอส ก็คือเราไปอัพชุดแดงดีกว่า หรือไม่ก็ชุดเหลืองอะ ชุดทองอะ อันนี้เต้ก็เหมือนเต้จะได้หมวกมาอันนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวยังก่อน เดี๋ยวต้องเอาให้ครบเซตก่อนค่อยใส่ เพราะว่าถ้าเราใส่ครบเซตอาจจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนไอเซตเนี้ยเต้ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะบวกเลือดประมาณ 15 มั้ง และไอชุดทองเนี่ยบวกเลือดประมาณ 20% นะครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเราใส่ครบชุดเขานะ แต่ณตอนเนี้ยไอชุดที่เต้ใส่ชุดม่วงเนี่ยก็เพิ่มอยู่ 15% นะครับ นี่เนี่ยยากตรงนี้น้องๆ แล้ว monster มันตบไวมากเลยนะ ไอ้ซอมบี้เนี่ย ตบไวแล้วตบแรงด้วย โอเคเรียบร้อย เนี่ยเห็นปะไอ้ถังเนี่ย material เนี่ย เท่ากับเต้ขาดอีก 7 อันเนอะ ถ้าเต้ลง 7 รอบไง 1,000,000% เต้ก็ได้ไอ้หมวกสีแดงนั้นแน่นอนครับ แต่ว่ามันจะไม่ครบเซตเอานะ ก็คงแลกไว้ก่อนปะ แลกไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อย แต่ว่าไอ้ star อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่นะครับน้องๆ แต่มันก็จะมีชุดแดงที่ drop นะ อย่างที่เต้เห็นนะ อันนี้เต้อัพความแรงปืนไปก่อน เก็บเหรียญ คนเพียบเลยนะครับ ไปดูกันนะว่าเต้ได้ hammer มา เป็นสีทองนะ ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวดูก่อน นี่ไงได้หมวกทองอันหนึ่งเห็นป่ะมันจะเป็นสีเขียวเห็นป่ะแต่เต้ยังไม่มีซ้ำอ่ะเต้ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวรอได้ซ้ำแล้วค่อยนี่แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเซตใส่สีทองยังไงเราลงอ่ะเต้ว่าน่าจะได้ครบแหละครับ3ชิ้น นี่ไบโอแลบนะ เนี่ยเห็นป่ะดูดิเต้อัพ EXP เวล33แล้วนะส่วนเงินเวล13นะครับก็เลยอ่ะอัพปืนให้มันหน่อยแล้วกัน อ่ะอันนี้อัพเลือดให้มันหน่อย เอาเงินหมดละ โอเคครับ คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันตอนนี้เต้ก็เวล49แล้วเดี๋ยวถ้าไงว่างๆเต้จะมาลงให้ใหม่นะว่าเต้เวลเท่าไหร่แล้วก็สนุกดีครับเพลินๆดีนะก็มีปาร์ตี้ได้อะไรได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ